สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้นักเรียนนะครับอยู่กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะฮะเราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ในเรื่องของการวาดภาพการ์ตูนครับ ก่อนเรียนครับมาดูตัวชี้วัดกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวชี้วัดของวันนี้คือ วาดภาพระบายสีเป็นภาพล้อเลียน หรือภาพการ์ตูนเพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสภาพสังคมในปัจจุบันครับต่อจากนี้ฮะอยากให้นักเรียนนะครับดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับมี 3 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่1ครับอธิบายความรู้เกี่ยวกับการเขียนภาพการ์ตูน ข้อที่2ครับฝึกเขียนภาพการ์ตูนอย่างง่าย และข้อที่3ครับชื่นชมผลงานการสร้างสรรค์ภาพการ์ตูนของตนเองและผู้อื่นครับนักเรียนครับในส่วนของผังสาระการเรียนรู้นะฮะในเรื่องของการวาดภาพการ์ตูนนั้น เราจะแบ่งเป็น 3 เรื่องด้วยกันนะฮะในเรื่องของความหมายและประเภทของการ์ตูน อุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูน และการเขียนภาพการ์ตูนครับซึ่งในวันนี้นะครับนักเรียนครับ เราจะเรียนกันในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนครับ นักเรียนครับเดี๋ยวคุณครูนะครับจะมีภาพนะครับแล้วให้นักเรียนสังเกตและตอบคำถามนะครับ ซึ่งตอนนี้ฮะภาพได้อยู่บนจอของนักเรียนแล้วนะครับ นักเรียนสังเกตให้ดีนะครับว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรนะฮะคำถามถามว่าจากภาพเป็นภาพอะไรเอ่ย ใครตอบได้แล้ว ยกมือขึ้นครับ มีคนยกมือแล้วนะครับ เก่งมากเลยตอบถูกด้วยนะครับ เป็นภาพม้าลายนั่นเองครับคำถามข้อต่อมานะครับ ถามว่าแล้วเขาใช้อุปกรณ์ใดในการวาดภาพนี้ครับ ใครรู้แล้วยกมือให้ดูหน่อย เก่งมากเลยตอบถูกด้วยนะครับ ใช้ดินสอในการวาดภาพนั่นเองครับ ต่อมานะครับเรายังอยู่กับการสังเกตภาพและตอบคำถามนะครับคำถามข้อนี้ก็ถามว่าจากภาพเป็นภาพอะไรสังเกตให้ดี พร้อมที่จะตอบหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดูคำตอบดีกว่าถูกหรือเปล่าเป็นภาพใบหน้าคนนะครับ ใครตอบถูกบ้างยกมือขึ้น ตอบถูกเก่งมากเลยครับ เนื่องจากภาพใบนี้เป็นภาพของใบหน้าคนนะครับ แล้วเขาใช้อุปกรณ์ใดครับในการวาดภาพใบหน้าคนครับ รู้ไหมเอ่ย มีคนรู้แล้วนะครับ เก่งมากเลย ใช้ปากกาเมจิกในการวาดภาพนั่นเองครับ นักเรียนครับ ใครตอบถูกทั้งหมดบ้าง หลายคนตอบถูกทั้งหมดเลยเยี่ยมมากนะครับข้อต่อมาครับนักเรียนครับภาพนี้น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับสังเกตให้ดีนะครับครูมีคำถามภาพนี้คือภาพอะไรใครรู้บ้าง มีคนรู้แล้วนะครับเป็นภาพของหุ่นยนต์ใช่ไหมเอ่ยเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยหลายคนตอบมาก่อนคำถามอีกแสดงว่าตั้งใจดูนะครับแล้วภาพหุ่นยนต์นี้ครับใช้อุปกรณ์ใดในการวาดภาพครับนักเรียนครับ ถูกต้องครับนั่นก็คือใช้ปากกาเขียนแบบนั่นเองนะครับนักเรียนเก่งมากเลยที่ตอบคำถามรู้ว่าภาพอะไรแล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนมีอะไรบ้างเริ่มจากที่อยู่บนจอครับคือถูกต้องนั่นคือดินสอนั่นเองนะครับดินสอนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับร่างภาพนะครับหรือวาดภาพการ์ตูนนะครับโดยดินสอที่ใช้อาจจะมีความอ่อนหรือความเข้มสีที่ต่างกันนะฮะโดยต้องเลือกดินสอให้เหมาะสมกับการนำไปใช้ในการวาดภาพการ์ตูนนะครับดินสอที่นิยมนำไปใช้ในการวาดภาพการ์ตูนควรมีความเข้มโดยประมาณ HB ถึง 2B นะครับหลายคนรู้จักดินสอแล้ววันนี้มาทำความรู้จักดินสอให้มากขึ้นเชื่อว่าครั้งหน้าในการเลือกดินสอต้องเลือกอย่างถูกต้องแน่นอนครับต่อมาครับอุปกรณ์ที่ใช้คือ ปากกานั่นเองครับหลายคนชูมาให้ดูด้วยนะครับน่ารักมากเลยนะครับปากกาครับนักเรียนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะปากกาที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนนั้นมีหลากหลายชนิดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับเริ่มจากปากกาชนิดที่1ครับเป็นปากกาเขียนแบบใครเคยเห็นปากกาชนิดนี้บ้างยกมือให้ดูหน่อย มีหลายคนยกมือนะครับปากกาเขียนแบบชนิดนี้นะครับเป็นปากกาที่ให้เส้นคมชัดนะครับโดยเฉพาะหมึกมีให้เลือกหลากหลายชนิดสีเลยนะครับและเป็นหมึกในการสามารถที่จะกันน้ำได้ด้วยนะครับต่อมาครับปากกาชนิดที่2ครับหลายคนเคยใช้ไหมครับเคยใช้นะครับเป็นปากกาหัวสักหลาดนะครับหรือที่เรานิยมเรียกว่าปากกาเมจิกนั่นเองนะครับบางชนิดก็สามารถกันน้ำแล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับปากกาชนิดที่3ครับคือปากกาคอแรงครับใครรู้จักปากกาคอแรงบ้างมีส่วนน้อยใช่ไหมครับงั้นตั้งใจดูให้ดีนะครับปากกาคอแรงนั้นนะครับเป็นปากกาที่ต้องใช้วิธีการจุ่มหมึกก่อนจะลงมือวาดนะครับหลายคนยังทำหน้าสงสัยอยู่งั้นเรามาดูปากกาคอแรงกันดีกว่ากับเสริมความรู้ครับในเรื่องของปากกาคอแรงครับปากกาคอแรงนะฮะหรือปากกาจุ่มหมึกนะครับมีหัวเหล็กนะฮะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการที่จะใช้งานนะฮะขึ้นอยู่กับขนาดของเส้นนั่นเองครับข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือนอกจากจะให้เส้นมีขนาดตามความต้องการแล้วนะครับยังมีความหนายังมีความทนทานและให้อารมณ์ของเส้นดูเป็นธรรมชาติด้วยนะครับไม่ต้องตัดแปลงเส้นนะฮะและสามารถควบคุมน้ำหนักเส้นได้สม่ำเสมอนะครับสามารถเขียนได้ทั้งหมึกกันน้ำแล้วก็หมึกไม่กันน้ำนะครับนี่ก็คือปากกาคอแรงถ้ามีโอกาสครูอยากให้นักเรียนลองนำปากกาคอแรงมาวาดภาพการ์ตูนดูนะครับจะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งเลยนะครับยังไม่หมดครับมาดูดีกว่านี่คืออะไรใครรู้บ้างยกมือขึ้น ถูกต้องเลยเก่งมากครับนี่ก็คือหมึกนั่นเองครับหมึกนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคู่กับปากกาคอแร้งครับปากกาเขียนแบบและพู่กันส่วนใหญ่นิยมใช้หมึกสีดำในการตัดเส้นนั่นเองครับต่อมาครับนี่คือยังไม่ทันถามเลยตอบได้แล้วเก่งมากเลยนะครับนี่คือยางลบนั่นเองใช้อยู่นะฮะทุกคนมียางลบอยู่นะครับยางลบนั้นนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการลบเส้นดินสอโดยเฉพาะเลยนะครับควรใช้ชนิดที่มีเนื้อนุ่มนะครับจะไม่ทำลายผิวกระดาษนะฮะและไม่ทำให้เส้นหมึกหลุดออกไปเพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วต่อไปเวลาไปซื้อยางลบนะครับเลือกที่มียางลบเนื้อนุ่มนะฮะจะทำให้การลบของเราเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับต่อมาครับนักเรียนครับอุปกรณ์ชนิดต่อมานั่นคือพู่กันใช่ไหมครับพู่กันนะครับนักเรียนครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพนะครับโดยเฉพาะใช้ในการวาดเส้นนะครับทำให้ภาพมีน้ำหนักมีแสงเงานะฮะโดยเส้นจะมีความพลิ้วไหวมากกว่าการใช้ปากกาเพราะฉะนั้นจึงนิยมใช้พู่กันนั่นเองครับอุปกรณ์ชนิดต่อมาครับคือกระดาษครับอุปกรณ์สำคัญเลยใช่ไหมครับกระดาษในการวาดภาพการ์ตูนนั้นนะครับแบ่งเป็น2แบบนะครับคืออะไรบ้างเอ่ยคือกระดาษที่มีผิวเรียบมันนะฮะหรือกระดาษอาร์ตนั่นเองครับใช้สำหรับการวาดภาพการ์ตูนลายเส้นนะฮะอีกประเภทหนึ่งครับคือกระดาษที่มีผิวด้านครับเป็นกระดาษที่เหมาะสำหรับใช้ในการลงสีครับเพราะเนื้อกระดาษดูดซับสีได้ดีนั่นเองครับ นักเรียนครับจากการที่เรานะฮะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์มาแล้วเห็นอุปกรณ์มาแล้วนะครับเรามาสรุปดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนหลักๆแล้วมีอะไรบ้างครับ เริ่มจากดินสอนะครับมีอะไรอีกครับนักเรียนครับ ถูกต้องมีคนตอบถูกนะครับปากกาเขียนแบบครับมีปากกาชนิดไหนอีกบ้างครับ ถูกต้องเลยนะครับปากกาหัวสักหลาดหรือที่เราชอบเรียกว่าปากกาเมจิกนะครับมีอะไรอีกครับปากกาคอแร้งนะครับซึ่งวันนี้หลายคนได้รู้จักปากกาคอแร้งด้วยนะครับหมดหรือยังครับนักเรียนครับใครว่ายังไม่หมดยกมือขึ้นครับ เก่งมากครับยังไม่หมดเนาะเรามาดูต่อดีกว่านะครับอุปกรณ์ชนิดต่อมานั่นคือมือครับใช้คู่กับปากกาคอแร้งนั่นเองครับและต่อมาคือยางลบนะครับควรเลือกแบบไหนครับแบบเนื้ออ่อนๆนุ่มๆใช่ไหมครับและต่อมาคือพู่กันครับสุดท้ายอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกระดาษนะเก่งมากเลยครับนักเรียนครับหลังจากที่เรานะครับสรุปเกี่ยวกับการวาดภาพการ์ตูนนะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับครูมีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับให้นักเรียนนะฮะวิเคราะห์ว่าอุปกรณ์หรือภาพใดนะครับเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนครับโดยครูนะครับมีรูปภาพทั้งหมด6รูปภาพนะครับให้นักเรียนสังเกตให้ดีนะครับว่าอุปกรณ์ชนิดใดควรใช้ในการวาดภาพการ์ตูนครับใครพร้อมบ้างแล้วยกมือขึ้นครับ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะครับครูจะให้เวลาสักครู่หนึ่งในการวิเคราะห์และตอบคำถามนะครับงั้นเริ่มเลย หมดเวลาครับหลายคนตอบมาแล้วนะครับหลายคนก็ตอบอย่างมั่นใจหลายคนอาจจะลังเลงั้นเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะครับว่าตอบถูกไหมเอ่ยนะครับเฉลยครับอุปกรณ์นะครับแล้วก็วัสดุนะฮะที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนคือข้อที่ 1 ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ครับใครตอบถูกทั้งหมดเลยยกมือขึ้นครับโอ้โหเกือบเต็มห้องเลยนะครับเก่งมากเลยครับนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาต่อดีกว่านะครับเมื่อคำถามเมื่อสักครู่นี้หลายคนตอบได้นะครับต่อมาคือช่วงของคำถามพัฒนาการคิดนะครับคุณครูมีคำถามนะครับแล้วก็ให้เวลาเรียนสักครู่หนึ่งในการตอบนะครับใครพร้อมที่จะตอบคำถามพัฒนาการคิดแล้วบ้างยกมือขึ้นครับ ยกมือโดยพร้อมเพรียงนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกับคำถามที่ 1 กันเลยครับคำถามที่ 1 ถามว่าในการวาดภาพการ์ตูนนักเรียนใช้อุปกรณ์ใดบ้างครับใครตอบได้แล้วยกมือตอบอย่างชัดเจนครับ เก่งมากครับหลายคนตอบถูกด้วยนะครับมาดูเฉลยกันดีกว่านะครับเฉลย ดินสอยางลบแล้วก็ปากกาดำนะครับนี่ก็คืออุปกรณ์พื้นฐานในการวาดภาพการ์ตูนนะครับข้อนี้ใครยังไม่ถูกไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องเสียใจไปครูมีข้อต่อไปนะครับคำถามพัฒนาการคิดข้อที่ 2 ถามว่าปากกาคอแร้งมีหน้าที่ในการวาดภาพการ์ตูนอย่างไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้ไหมเอ่ยตอบได้แล้วใช่ไหมครับมาดูเฉลยดีกว่าว่าถูกหรือไม่นะฮะ เฉลยครับ ปากกาคอแร้งนั้นนะฮะจะทำให้เส้นที่วาดการ์ตูนนั้นนะครับมีความพลิ้วไหวมากกว่าปกติมากกว่าการใช้ดินสอหรือปากกานะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องการเส้นในการวาดภาพอย่างพลิ้วไหวสวยงามใช้ปากกาคอแร้งเป็นดีที่สุดครับคำถามข้อต่อมานะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามข้อที่3นะครับถามว่านักเรียนคิดว่าอุปกรณ์ชนิดใดสำคัญสำหรับการวาดภาพการ์ตูนมากที่สุดและเพราะเหตุใดครับใครตอบได้บ้างยกมือขึ้น มีคนตอบมาแล้วนะครับเก่งมากเลยตอบถูกกันหลายคนเลยนะครับมาดูเฉลยดีกว่าว่าถูกต้องจริงหรือเปล่านะครับเฉลยครับก็คือดินสอนะครับเพราะอะไรครับเพราะสามารถลบแก้ไขได้ง่ายนะครับนี่ก็คือคำถามพัฒนาการคิดนะครับหลายคนตอบถูกหมดเลยเพราะฉะนั้นเก่งมากยอดเยี่ยมมากนะครับนักเรียนครับครูมีกิจกรรมคิดวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับมาให้นักเรียนทุกคนนะครับร่วมกันนะครับโดยครูจะให้นักเรียนร่วมพิจารณาภาพอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนนะครับจากนั้นวิเคราะห์เปรียบเทียบว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนนั้นแตกต่างจากอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพทั่วไปอย่างไรนะฮะโดยเราจะทำเป็นแผนภาพความคิดดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับครูมีวงกลมทั้งหมด2วงนะครับแล้วก็มีวงกลมที่เชื่อมกันด้วยนะครับส่วนที่เชื่อมกันนั้นนะครับคือส่วนที่เหมือนกันนะฮะส่วนฝั่งหนึ่งคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนครับอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วาดภาพทั่วไปนะครับใครที่พร้อมจะวิเคราะห์แล้วครับยกมือให้ดูหน่อยครับ มีคนพร้อมแล้วนะครับเมื่อทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลยครับ นักเรียนครับหมดเวลาแล้วนะครับหลายคนน่าจะวิเคราะห์ได้แล้วนะครับงั้นเรามาดูแนวคำตอบกันดีกว่านะครับแนวคำตอบนะครับเริ่มจากอุปกรณ์ที่ใช้วาดภาพการ์ตูนครับอุปกรณ์ที่ใช้วาดภาพการ์ตูนนั้นนะครับมีประเภทของปากกาให้เลือกใช้อย่างหลากหลายได้เส้นตามขนาดที่ต้องการครับต่อมานะครับอุปกรณ์ที่ใช้วาดภาพทั่วไปนั้นนะครับไม่มีความจำเป็นในการใช้ปากกานะครับต้องเปลี่ยนขนาดเส้นทำให้สามารถใช้ปากกาประเภทเดียวนะครับหรือขนาดเดียวได้เท่านั้นเองครับสิ่งที่เหมือนกันนะครับของอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนและอุปกรณ์ที่ใช้วาดภาพทั่วไปก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวาดภาพในลักษณะของ2มิติให้มีความสวยงามนั่นเองครับใครที่ตอบคำถามถูกหมดเลยยกมือให้ดูหน่อยครับ เกือบทุกคนเลยนะครับเก่งมากเลยครับนักเรียนครับต่อไปนะครับหลังจากที่นักเรียนนะครับได้ทำกิจกรรมคิดวิเคราะห์แล้วนะครับเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจกันดีกว่านะครับนักเรียนครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนนั้นนะฮะมีความสำคัญมากเลยเนาะโดยเฉพาะอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญได้แก่ดินสอยางลบหมึกพู่กันแล้วก็กระดาษครับต่อมานะครับการเลือกใช้อุปกรณ์ในการวาดภาพต้องมีความเหมาะสมนะครับถ้ามีความเหมาะสมแล้วจะทำให้ได้ภาพตามความต้องการตามความคิดและจินตนาการของเรานั่นเองครับใครเข้าใจกับบทสรุปแล้วยกมือขึ้นครับ ทุกคนเข้าใจแล้วเก่งมากเลยครับต่อไปนะครับจะถึงช่วงของภาระงานและชิ้นงานแล้วนะครับวันนี้คุณครูมีภาระงานที่น่าสนใจมาให้นักเรียนร่วมกันทำด้วยนะครับโดยคุณครูนะครับจะให้นักเรียนวาดภาพการ์ตูนอย่างง่ายโดยเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการวาดภาพการ์ตูนพร้อมทั้งเขียนวัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพการ์ตูนด้วยนะครับว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ เห็นแล้วนะครับส่วนที่วาดภาพการ์ตูนในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับด้านล่างครับให้นักเรียนเขียนบรรยายวัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนใช้ในการวาดภาพการ์ตูนชิ้นนี้หลายคนดีใจที่จะได้วาดภาพการ์ตูนนะครับถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้นครับทุกคนพร้อมแล้วนะครับงั้นเรามาลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันเลยดีกว่านะครับเริ่มได้เลย หมดเวลานะครับนักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนได้วาดภาพการ์ตูนไปแล้วนะครับเรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันดีกว่านะครับการเลือกใช้อุปกรณ์ในการวาดภาพการ์ตูนที่เหมาะสมนั้นนะครับทำให้ได้ภาพตามความคิดที่สวยงามนะครับและสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกแก่ผู้ชมผลงานได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาก่อนวาดภาพการ์ตูนต้องเลือกวัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมก่อนนะครับผลงานของเราก็จะออกมาดีนั่นเองครับ นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนได้ทำชิ้นงานนะครับหลายคนครูสังเกตว่าชิ้นงานดีมากเลยนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับออกมานำเสนอชิ้นงานนะครับผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆโดยที่ครูและเพื่อนๆเนี่ยจะให้กำลังใจแล้วก็จะแนะนำเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่นักเรียนจะได้เอาข้อเสนอแนะเหล่านี้นะครับไปพัฒนาผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับใครพร้อมที่จะนำเสนอผลงานในเรื่องของวัสดุที่นักเรียนใช้ในการวาดภาพการ์ตูนแล้วบ้างยกมือขึ้นครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มนำเสนอผลงานได้เลยครับ นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนได้นำเสนอผลงานนะครับต้องบอกว่าผลงานทุกชิ้นยอดเยี่ยมมากครับนักเรียนทำได้ดีมากเลยผลงานวาดภาพการ์ตูนจากการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์เนี่ยต้องบอกว่าเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ได้ดีผลงานจึงออกมาดีเพราะฉะนั้นอาจจะสรุปได้ว่านักเรียนเข้าใจบทเรียนนี้ถึงเลือกอุปกรณ์ได้ดีผลงานออกมาดีแต่ผลงานที่ออกมาดีนั้นอย่าให้อยู่ในห้องเรียนของเราเพียงเท่านี้ครับครูอยากให้นักเรียนนะครับโพสต์ผลงานของตัวเองนะครับลงทางช่องทางออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ Twitter นะครับอวดผลงานของเราสู่สายตาในโซเชียลนะครับเพื่อที่จะมีคนมาแนะนำหรือมาจับจองผลงานของเราอาจจะเป็นรายได้เสริมเริ่มต้นง่ายๆจากบทเรียนนี้ก็ได้นะครับสำหรับในการเรียนในวันนี้นะครับในเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการวาดภาพการ์ตูนก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วมาพบกับครูธเนศ ดิ้นสกุลได้ใหม่ในรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ